สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่กำลังรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ก็ มีวิธีเลี้ยงปลาแบบง่ายๆจะนำมาเสนอนะครับ เพื่อให้ เป็นวิทยาทานแก่ท่านที่ ยังไม่เคยรู้มาก่อนนะครับว่า ปลามัน อาศัยอยู่ในน้ำเนี่ย ที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยวิธีการจะให้มัน ประหยัดอาหารประหยัดงบประมาณของเราเนี่ยจะต้องใช้ เป็นอาหารอะไรบ้าง ก็คือเป็นประเภทผักในครัวเรือนผักในสวนเราเนี่ยแหละครับที่นำไปประกอบอาหารในครัวเรือนนะครับ ก็จะมีหนึ่งประเภท คะน้าเม็กซิโกหรือว่า ต้นผงชูรสนั่นแหละครับ หนึ่งต้นผงชูรสสองก็จะเป็น ใบหม่อนขนาดใหญ่นะครับ ให้นำมาปลูกไว้นะครับปลูกไว้สำหรับ ให้ปลาแล้วก็พวกหอยนะครับมันชอบกิน พวก ต้นใบหม่อนเนี่ยครับก็ไม่เหลือนะครับ หอยมันจะชอบขึ้นมา กินเปลือก พวกหอยเชอรี่หอยโข่งหอยนาเนี่ยครับ มันจะชอบต้นใบหม่อนทั้งต้นทั้งใบนะครับ แล้วก็พวกปลามันก็จะชอบเหมือนกัน ปลามันก็จะชอบพวก ใบของคะน้าเม็กซิโก นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ นะครับเห็น ปลามันกำลังตอดกินไหมครับ ไม่เกิน15นาทีนะครับ ปลาพวกนี้ก็จะกินต้นของคะน้าเม็กซิโกหมดจนเหลือแต่กลางนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ตรงสวนนู้นนะครับ นะครับมันค่อยๆตอดกินเห็นไหมครับ วิธีการเลี้ยงปลาแบบง่ายๆเลยนะครับ โดยที่เป็นการประหยัดต้นทุนเรื่องเกี่ยวกับ ค่าอาหารนะครับ เพราะว่าพวกปลากินพืชพวกนี้ไม่จำเป็นต้องให้อาหารเม็ดนะครับเห็นไหมครับ ปลาที่เป็นปลาสี ปลาทับทิมนะครับมันก็จะกินปลาทับทิม ปลานิล แล้วก็ปลา คาร์ฟ ปลาตะเพียน ปลากินพืชทุกชนิดนะครับ จะเข้ามากิน ต้นคะน้าเม็กซิโก แล้วก็ ใบของ ต้นชูรสนะครับ ใบของต้น ใบหม่อนขนาดใหญ่นะครับให้เอามาปลูกไว้นะครับปลูกไว้สำหรับการเลี้ยงปลา จะได้ง่ายขึ้นลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงปลาแล้วก็ ปลาก็อ้วนพีดี เวลา นำขึ้นไป ทำเป็นอาหารก็ ปลาก็จะมีลักษณะอ้วนพี ตัวใหญ่นะครับ ตรงจุดนี้ก็ เหลือแต่กลางแล้วนะครับ ก็เหลือจะเป็นตรงจุดนั้นนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดู เห็นไหมครับ มีการตอดกินกันใหญ่เลย นะครับวิธีเลี้ยงปลาแบบง่ายๆนะครับ เป็นการประหยัดอาหารประหยัดเงินในกระเป๋านะครับ ปลาพวกนี้ จะอ้วนพี โน้นอีกจุดหนึ่ง ไม่เหลือแล้วครับตรงโน้น ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง บางจุดก็จะเหลือแต่เศษซากนะครับ เหลือแต่ซากเหลือแต่กลางนะครับ อันนี้ปลาชอบมากนะครับ ตอนนี้ผมก็ พยายามปลูกไว้เยอะแล้ว แล้วก็ ในส่วนที่มัน ผมรู้สึกว่าจะไม่เพียงพอนะครับ รู้สึกว่า ผมจะไปหามาเรื่อยๆ แล้วก็เพราะว่าแถว ในบริเวณ รอบหมู่บ้านของผมเนี่ยน่าจะหมดแล้วไม่มีแล้ว ก็จะไปหามาอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ อยู่ไม่ไกลกันมาก นะครับ ก็ไปขอเข้ามา เพราะว่าบางบ้านก็ไม่ค่อยกินนะครับ ปลูกไว้เฉยๆ เขาก็ไม่หวงนะครับ ปลาเล็กก็กินนะครับ ปลาเล็กก็กิน พอมีคนมาอยู่ใกล้มันก็จะ เงียบๆไปหน่อยนึง ไม่ค่อยขึ้นมาตอดแล้ว แต่ตรงโน้น กำลังโดนรุมนะครับ โดนรุมใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวจะไป ย้อนไปมุมโน้นอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงนี้รู้สึกว่าจะย้อนแสง ไปนิดหนึ่ง อาจจะไม่เห็นตัวปลา เป็นวิธีการเลี้ยงง่ายแล้วก็สุดคุ้มมากเลยนะครับ ก็ ผมคงต้องซื้อปลาจำพวก กินพืชมาเยอะๆ แล้วก็ปลูกไอ้พวกคะน้าเม็กซิโก หรือว่าต้นผงชูรสไว้เยอะๆนะครับ จะได้มีการ ประหยัดค่าใช้จ่ายในต้นทุน เรื่องการให้อาหารปลานะครับ เพราะว่าปลาพวกนี้ก็ เนื้ออร่อยครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งที่ผมนำมา ให้กินเป็นประจำนะครับ ก็คือรำละเอียดนะครับ ผมจะใช้วิธี นำรำละเอียดมา คลุกเคล้าเข้ากับน้ำแล้วก็ปั้นเป็นก้อนๆนะครับ โยนลงตามข้างๆของบ่อนะครับ เพื่อให้ปลาที่ เป็นปลากินพืชเนี่ยครับเข้ามากิน เพราะว่ามันชอบนะครับ พวกปลาคาร์ฟ ปลาทับทิม ปลาตะเพียนพวกนี้จะชอบมากนะครับ ชอบ รำละเอียดนะครับ โดยไม่ต้องผสมอะไรนะครับผสมแค่น้ำเพื่อไม่ให้มัน ลอยไปไกลนะครับ คือให้มันจมอยู่กับตรงนั้นเลย นะครับ เริ่มจะหมดแล้วครับ ตรงนั้นเป็น กลางสระนะครับ กลางบ่อ นะครับ เห็นไหม มันขึ้นมากินเลย ตอนนี้ปลูกไม่ทันครับ โตไม่ทัน ใบหม่อนก็เพิ่งจะปลูกไป แต่ว่าผมก็พยายามไปขอมา เรื่อยๆครับ ก็เป็น สาระและข้อมูลดีๆนะครับ ก็ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามี อ๋อลืมบอกไปนะครับ อันนี้ก็ปลาก็ชอบกินเหมือนกันครับ2-3 กิโลนี่กินหมดภายใน ครึ่งวันนะครับเป็นแหนแดงนะครับแหนแดง เดี๋ยววันหน้าผมจะเอาแหนแดงกับ อีกอย่างหนึ่งผมก็จำไม่ได้ชื่อ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรจำไม่ได้ ใบสีเหลืองดอกสีเหลืองๆนะครับ ใบเขียวดอกเหลือง ใบคล้ายๆกับกัญชานะครับ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมแล้วก็ กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ